หนึ่งแปดสี่หก สิบเอ็ดศูนย์สองเก้า สิบจุดเก้าศูนย์สี่ครับ ช่างท็อป
ที่สองอู่เอท็อปค่ะ
นี่ครับฮอนยางจ้าบปากช่องครับ นี่หนึ่งจุดเก้าครับเลดี้ครับ ช่างออสสายย่อ หนึ่งจุดเก้าโบเดิมครับเลดี้ครับ remap สิบห้าสามหกศูนย์ครับสองจุดหนึ่งสามสาม ร้อยสี่สิบเอ็ด สิบห้าเจ็ดแปดสามครับเลดี้ครับ
ยีราฟเข้าหัวนะต่อแถวหัวหัวหัว